ลิเวอร์พูลครับ แชมป์6สมัยนะครับจากอังกฤษครับกับเรอัลมาดริดครับแชมป์13สมัยนะครับสูงสุดในประวัติศาสตร์ครับ ตั้งแต่
เฮ้ย
ถ้วยยูโรเปียนคัพเป็นต้นมาครับ
เล่บอลนี่ตอนล็อกกันแล้ว
รีแมตช์ในการเจอกันครับของคู่นี้เมื่อปี 2018 เป็นหนล่าสุดด้วยนะครับ
อ่า เฮ้ย
ผมไปนะ
สักห่วงอะไรอ่ะ ซื้อ
เข้ามามาเน่
อย่าลงติดตัว
หาช่อง
โอ้เรียบร้อยโอ้ยแม่จนเศร้า
โอ้ย
ไม่ทัน
โอ้ย
ยัง 0-0 อยู่ครับเป็นมาเอาลงพื้นได้แล้วล็อก
โดนสิโดนอยู่แล้ว
หาจังหวะ ไม่มีช่องครับเอาไป
ไอ้ยะ
โดนสิ
ทางกระชอบมันไม่ได้เติมมาเป็นเซมาได้
โดนสิ
โอ้ ย ครับ
ส่งจุกครับส่งจุกครับ
โอ้ย
หลับหน้า
ไอ้
ไอ้เหี้ยหลับตา
ด้วยครับ ข้างใน
ไม่มีคำเสียเลย
ตัวเสาสองซื้อรออยู่เปิดมา
ชา โอ้ยเรียบร้อย
วินิซิอุสจูเนียร์
เฮียสุด
เฮียแม่งสุดยอด
ด้านเสาไกลหลวมครับลิเวอร์พูล
ข้อที่เดียวบอกแล้วข้อที่เดียว
โอ้โหแล้วขึ้นนำได้
สุด ในเล่าบอลล่องอ่ะ
โอ้โห ข้อที่เดียวจริงๆ
แชมป์
เจ้าอยู่โลปะครับเจ้าอยู่โลปะ
มาแล้วลูก คนที่สองของทางเรอัลมาดริดนะครับ
ได้ไหมไปชิ
เดี๋ยวเกมยังไม่จบ
อ่า
เกมยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบนะครับ
โยก
กว่าโดนลาว
ได้ช่องแต่โดนเตะเข้าในที่
โอ้ย
ยิงเลย
สักเร็ว
อาโนปั่นเปลี่ยนทางของโจต้า
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาท้อซะแล้วลองไปท้อซะแล้วไง
สุดาลงคูแทนกับวินิซิอุสครับตั้งกับ
ใจอะไรก็มันนานวะ
ครองบอลไม่ได้ตัวให้กับ
อ่ะหมอครับ
เบนเซม่า
ส่งจุกครับ
ตรงนี้โดน
ส่งจุก
เงียบ
เฮ้ย
ครับ
แม่ก็เล่า
เฮ้ยเฮ้ย
วินิซิอุสล้ำหน้า
พี่ตะคมทรงอะไร
ถอยกลับมาไม่ทันครับวินิซิอุสแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องเสี่ยงดัน
หมอ
ส่งจุกครับ
สูงนะครับแล้ววินิซิอุสก็รอชิงจังหวะอยู่ให้โอ้เป็นโช
ไม่ได้รำ
โอ้ปิดไปหมดปิดไปหมด
ต้าที่ได้ทิ้ง โอ้โหเตะบอลลิเวอร์พูลแล้วครับคือซาร่าปั่นลงเนื้อก็
ยิง
เฮ้ย
เปลี่ยนทางของทางโชต้า
โอ้ย
ตัวสะบัดทิ้งได้ทันครับโอ้โห ซาร่าเอาลงพื้นได้เจอเมนดี้
อุ้ยสอละโอ้ยเอาเลยเอาบอลลง
ดิ
เฮ้ย
ขวายิง
เฮ้ยเยี่ยมเซฟ
โอ้โหยังตีเสมอไม่ได้บอลถึง
สวย
โอ้ย
ไปดิไปดิไปดิ
โดยเบนเซม่า
ไอ้ยา
ไอ้ยาสุดใจอะไรวะ
ดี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  เนี่ย
หลุดแล้วไหล
โอ้โหเหี้ย
ไป คาเซมิโร่อีกไม่คอ
บังก็แล้วไอ้แง่ทำไมเอ้ย
ยัง เบนเซม่า ไม่
ไม่
เฮ้ย
อย่างไร
โอ
ไอ้ควายแม่เล่นพร้อม
้ ยเฮีย
ลอกกองหน้า
แม่ปะนั้นไอ้กัน
ลอกกองหน้าลอกกองหน้า
โกสิน เป่าแล้วแล้วก็เป็นว่าเรอัลทำได้ครับโดนย้ำ
โอ้ ย
เบียร์เป็นกูเชียร์มึง
แค้นนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบ สมัย
สุดยอดเลยมันลิ้นเว้ย
ที่ 14 ของพวกเขานะครับ
พี่ตัดผมทรงอะไรอ่ะ
เรอัลมาดริดครับ
สมหะ
เอาชนะลิเวอร์พูล
ทรงจุกคร
1-0 นะครับ
ทอัมฮ
บ
ประตูชัยจาก
อคทอมฮอค
เนื้อว่าทุกอย่างอะไอ้เหี้ยโต๊ะเปิดมาโต๊ะตั้งครึ่งลูกอะ
47 ครั้งคว้าแชมป์ 14 ครั้งนะครับ
ลองกันหมดโคลิดลองกันหมด ลำซืดเลย
เฮ้ยสีดันสีดัน
สวยงามครับ
ลาชันสมัยที่14
หายเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยแบบสตอรี่มันโคตรดีเลยด้วยมันมาแบบมันเจอยอดทีมมาหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โดยเฉพาะ ในระหว่างเกมนะครับที่
มันเจอปารีส
comeback กลับมาได้ตลอดในรอบก่อนหน้า
เป็นรองวะนะ
เป็นรองหมดอ่ะปารีสเชลซีแมนซิตี้เป็นรองมาทุกทีมอ่ะ
นี้ครับ ว่านัดชิงนี่ เกมรับดีด้วยครับ
มาไอ้ลิเวอร์พูลให้คิดแต่ไม่ลิเวอร์พูลเนื้อวะทุกอย่าง